รวมรถเก๋งนิสสันปีใหม่ไมล์น้อยผ่อนถูก ผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาทสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ 12,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำออกได้ทุกอาชีพ ออกได้จริงต่างจังหวัดก็ออกได้ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยช้าหมดอดรถไม่อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นช่องที่นุ่นนะคะ แล้วก็ทีมงานเพชรยนต์จะมารีวิวนำเสนอนะคะ แล้วก็อัปเดตสต็อกรถยนต์มือสองนะคะ ที่ทางเพชรยนต์เนี่ยคัดรถแต่ละคันนะคะ บอกเลยว่ารถสวยทุกคันอย่างแน่นอนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับรถอีโคคาร์นะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยและที่สำคัญได้ราคาผ่อนเบาๆด้วยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดไปนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูกันนะคะ ว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันไหนกันบ้าง เรามาดูกันเลยมาเรามาเริ่มกันที่คันแรกนะคะอ่ะก่อนที่เราจะเจาะลึกทีละคันว่าวันนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันไหน มาพร้อมกับ 3 โปรโมชั่นใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ ก็ดอกเบี้ย 0% นานถึง 1 ปีเลย หรือว่าจะเป็นโปรช่วยผ่อนนานถึง 6 เดือน อันนี้บอสเราก็จัดให้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมารับรถ มีบริการจัดส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อันนี้ส่งฟรีทั่วไทยเลยเนาะแต่ว่าเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวรถคันแรกเลยนะคะ เป็นรถเก๋งขนาดเล็ก 5 ประตูนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กเนาะ ได้เป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นนิสสันมาร์ชนั่นเองเนาะ 1.2 ตัว E นะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2019 เลยนะคะ ปีใหม่มากๆ ซึ่งในส่วนของราคาขายนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 ไปปลายๆแค่นั้นเองสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ 12,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะ ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะคะมาสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นนิสสันมาร์ชจะบอกว่าเป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะคะ เหมาะสำหรับนักศึกษาที่จบใหม่ หรือว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่กำลังเริ่มทำงานนะคะ คันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ด้วยกับขนาดรถของเขานะคะ และที่สำคัญเป็นรถ 5 ประตู ได้ชุดโคมไฟหน้าโคมใหญ่โตแบบนี้เลยนะคะ สายใหม่วิ้งแบบนี้เนาะมาพร้อมกับกระจังหน้ารูปตัว V นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเขาเลยสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ หมายเลขทะเบียน 1 ขอไข่พอพาน 411 กรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะมาเราไปดูในส่วนของตัวล้อกัน สำหรับล้อของตัวรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบนะคะ ที่เป็นของนิสสันนั่นเอง ซึ่งขนาดของตัวล้อนะคะ อันนี้จะได้เป็นขนาด 14 นิ้วเนาะเป็นขนาดมาตรฐานที่ออกมาจากโรงงานเลย มาพร้อมกับตัวยางสัปดาห์ที่ 36 ปี 2019 นะคะ เป็นตัวยางแม็กซิสตัวนี้ก็คือออกมาจากศูนย์ป้ายแดงก็ได้ยางตัวนี้มาเลยนะคะ ก็ถือว่าได้ยางค่อนข้างใหม่นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลย สำหรับกระจกของเขานะคะ เวลาพับหูกระจกมองข้าง อันนี้จะต้องเป็นแบบพับหูด้วยระบบอัตโนมือนะคะ แต่ว่าการปรับกระจกข้างในของเขาเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้านั่นเองเนาะ ส่วนฝาครอบนี่คือจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะมีการติดตั้งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยตรงรุ่นของเขาเลย มาพร้อมกับตัวฟิล์มนะคะ ที่ของเขาเนี่ยก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยรอบคันความหนากำลังดีเลย นี่แล้วก็กระจกทุกบานให้คุณลูกค้าดูที่สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวบ่งบอกว่าของแท้มาจากศูนย์โรงงานไม่เคยแตกหรือว่าเปลี่ยนกระจกมาก่อนด้วยเนาะนี่แล้วก็ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถนะคะ แบบนี้เลยทั้ง 4 บานเลยนะคะแล้วจะบอกว่าสีบรอนซ์เงินอ่ะเป็นสีที่ดูแลง่าย ดูใหม่ดูทันสมัยอยู่ตลอดเวลาดูเก่ายากมากเลยเนาะตัวนี้ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนนะคะ เป็นระบบเบนซินล้วน ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ จะเป็นน้ำมันเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 E20 ก็รองรับแล้วด้วยเนาะไฟท้ายนะคะ ตัวนี้คือโคมไฟท้ายของเขาจะค่อนข้างน่ารักเลยเนาะการออกแบบดีไซน์ก็ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของเขา ได้ไฟท้ายที่เป็นหลอด LED นะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย ครบเบ็ดเสร็จในโคมไฟเดียวกันเลยเนาะ ด้านหลังของเขาก็จะมีการติดตั้งสปอยเลอร์ด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 และกระจกด้านหลังของเขาเนี่ยก็คือการติดตั้งตัวไลท์ฟ้าอะไรเงี้ยคือมาให้เป็นที่เรียบร้อยก็คือพร้อมใช้งานเลยเนาะมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันเนาะก็เป็นรถ 5 ประตูนะคะ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กเลย แต่ว่าพื้นที่การใช้สอยของเขาก็คือออกแบบมาค่อนข้างลงตัวเป็นเสร็จครบในรถคันเดียวเลยนะคะและที่สำคัญตัวรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับถาดยางรองด้านท้ายด้วยนะคะ ก็ให้ไปเลยเนาะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้แล้วนะคะ สำหรับด้านล่างนะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ เครื่องมือแม่แรง อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่มีไว้ติดรถเลยเนาะไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองโครงสร้างด้านล่างอันนี้ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่ารถนี่คือแบบรถปี 2019 เลยนะคะ ก็ตัวจมน้ำน้ำท่วมอะไรอย่างนี้คือไม่มีอย่างแน่นอนชนหนักถึงโครงสร้างเราไม่นำมาขายอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงด้านท้ายเนาะสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยทั้งสองข้างนะคะ อันนี้ก็ดูง่ายๆเลยเนาะมันก็เป็นตัวบ่งบอกได้แล้วนะคะ ว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยผ่านการโดนชน ไม่เคยถอดหรือว่าเปลี่ยนไปทำสีมาอย่างแน่นอน องค์ประกอบเดิมแท้ที่มาจากโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ คือจะบอกว่ามันเป็นรถขนาดเล็กที่มีพื้นที่การใช้สอยนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบกำลังหารถไปทำงาน หรือว่านักศึกษาที่กำลังจบใหม่เนาะก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ ได้รถที่ปีใหม่เลขไมล์น้อยมาก อยากรู้ว่าเลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวรถกันดีกว่า เข้ามาดูกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูเลขไมล์ดูที่แผงประตูก่อนเนาะ ตัวนี้คือของเขาจะแบบคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนุ่นชอบตรงที่มือเปิดของเขานะ ของเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตรงที่ใช้มือสอดแบบนี้แล้วก็จับในการเปิดนั่นเอง แล้วก็มีตัวล็อกกระจกนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยเนาะ แล้วก็ตรงขวามือตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้าง ซึ่งตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เรามาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กัน นี่ไฮไลท์ของตัวรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่เลขไมล์เนาะสำหรับเลขไมล์ของตัวรถคันนี้อยู่ที่ 6,811 กิโลนะคะ อันนี้ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ เลขไมล์หลักพัน รถปี 2019 นะคะ สภาพคือเนียนกริบเลยเนาะ นี่ให้ดูเพดานด้านบนเห็นไหม ตัวที่บังแดดคือพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คือจะบอกว่าคือรถใหม่จริงๆ คือกลิ่นใหม่ภายในรถคือยังอยู่เลย ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 200,000 กว่าบาทเลยเนาะ มาตัวนี้ก็ได้เครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ พลาสติกตรงที่เครื่องเสียงอะไรคือยังไม่ได้แกะเลย คือใหม่จริงๆเนาะ ซึ่งตัวนี้ฟังซีดีวิทยุ FM ได้ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ ถัดลงมาในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบแอร์นั่นเอง จะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมินะ ตัวนี้มีระบบฮีเตอร์ด้วยเนาะ แต่ว่าของเราอ่ะเป็นเมืองร้อนนะคะ เราก็จะใช้แค่ความเย็นเท่านั้นเนาะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ซึ่งตัวนี้ ในส่วนของเกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองก็ถือว่าขับค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นรถเล็กๆ ขนาดกระทัดรัดการหาที่จอดรถอะไรเงี้ยคือค่อนข้างง่ายกันเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันดีกว่า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย จะบอกว่าคันนี้คือใหม่มากนะ และคือน้อยคันเลยนะ ที่จะได้มารถปี 2019 และเลขไมล์ยังอยู่หลักพันอ่ะคือน้อยจริงๆนะคะ มา สำหรับคันนี้นี่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะมาตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันตัวนี้ได้เป็นขนาด 1,200 ซีซีเนาะตัวเครื่องยนต์อันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องมาอย่างแน่นอน สบายใจได้เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของแผ่นเพจที่ติดมานะคะ มาจากศูนย์โรงงานสภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ รอยซีลที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คพวกนี้ก็คือสภาพดีสีเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ อันนี้น็อตแก้มด้านขวานะคะน็อตสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับน็อตฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์มอกที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานทั้งหมดเลย แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือสติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน 3 จุดคืออยู่ครบนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมแท้ของนิสสันเนี่ยจะมีในส่วนของสัญลักษณ์เล็ก ๆ แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวยืนยันได้เลยเนาะว่าตัวนี้ยังเป็นของเดิมแท้ของนิสสันอยู่เลย ถัดมาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านนี้นะคะ ก็เป็นสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกัน อันนี้คือไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะว่ารถปีใหม่สภาพคือเนียนกริบเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ก็เราการันตีเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วว่ารถทุกคันที่เรานำมาตั้งขายนะคะ ก็คัดรถเกรด A ทุกคันเลย จะบอกว่าเป็นรถเก๋งขนาดเล็กที่ราคาสามารถจับต้องได้รายได้ 12,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบ ย้ำซื้อคนเดียวจบจริงๆนะ ไม่ต้องค้ำเลย ไม่มีเครดิตก็ออกรถ0 บาทได้เช่นกันนะ มา มาต่อกันที่รถครอบครัวหรือว่าคนที่กำลังท้องแรกหรือว่ากำลังจะสร้างครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าคันนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังสร้างครอบครัวใหม่นั่นเองนะสำหรับตัวรถสีดำคันนี้นะคะเป็น NISAAN NOTE นั่นเองเนาะ ตัวนี้ได้เป็น 1.2 VL นะคะ ปี 2018 ตั้งขายอยู่ที่ 375,000 บาทนะตัวนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 ไปปลายๆ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นเองก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการจะเลือกผ่อนรถทั้ง 3 คันที่นุ่นจะรีวิวนะ จะบอกว่าเข้าเงื่อนไขหมดเลยนะ โปรโมชั่นต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีเซลล์มีแอดมินที่น่ารักนะคะ คอยให้คำแนะนำเนาะแล้วก็ให้หาทางออกในการซื้อรถลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนนะ และจะบอกว่าสำหรับตัวรถสีดำคันนี้เป็นตัวท็อปสุดของ NISAAN NOTE เลยนะ อยากรู้ว่ามีออปชันเป็นอย่างไรกันบ้าง มาเดี๋ยวเราเดินดูตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลยสำหรับคันนี้ NISAAN NOTE เนี่ยเอกลักษณ์โดดเด่นจะอยู่ที่กระจังหน้าจะได้เป็นรูปตัว V ที่เป็นโครเมียมใหญ่โตแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์นิสสันอยู่ตรงกลางนั่นเอง ซึ่งกระจังด้านหน้าของเขาเนี่ยจะออกแบบมาเป็นในลักษณะของรังผึ้งแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ออกมาสู่ด้านนอกนั่นเองเนาะ สำหรับชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็เวลาสตาร์ทรถไฟ daytime running light นี่จะขึ้นเป็นหลอด LED เรียงตรงนี้เลยนะ จะบอกว่าสวยมากนะคะ เวลาสตาร์ทรถเนาะตอนกลางวันไฟ daylight ตัวนี้ก็ติดนะ นี่แล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ เท่านั้นยังไม่พอตัวรถคันนี้เนี่ยของเขาอ่ะเหมือนจะมีการติดสเกิร์ตนะ แต่ว่าตัวนี้มันเหมือนเป็นกันชนหน้าที่มาจากโรงงานเลยเนาะก็ไว้ง่ายเลยมีสเกิร์ตที่ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะสำหรับตัวล้อเนี่ยคันนี้จะได้เป็นล้ออลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลย ซึ่งตัวนี้จะได้เป็นขนาดเท่าไหร่นะ ตัวนี้ได้เป็นขนาด 15 นิ้วนะคะ ขนาดมาตรฐาน ตัวนี้คือเป็นของแท้ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ของนิสสันนั่นเอง เป็นล้อแม็ก4รูนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกอย่างที่มาจากโรงงานก็แปลว่ามาตรฐานของเขาคือผ่านเลยเนาะว่ารองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย มาพร้อมกับตัวยางกู๊ดเยียร์ทั้ง 4 เส้นเลย ได้ยางสัปดาห์ที่ 43 ปี 2016 อันนี้ไม่ต้องห่วงในส่วนของตัวยางนะ ของเราจะมีทำการดูแลแล้วก็เปลี่ยนให้เพื่อความปลอดภัยสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วนั่นเองนะคะ ต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาพับหูกระจกมองข้างตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวที่เป็นหลอด LED นะคะ อยู่ที่ฝาครอบของกระจกมองข้างนั่นเองเนาะ มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อย รอบคันพร้อมใช้งาน ขนาดความหนากำลังดี ไม่หนาไม่บางจนเกินไป ไม่บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็น และไม่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ มีการติดตั้งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยสำหรับประตูทุกบานเนาะ และการเลือกซื้อรถยนต์ให้ลูกค้าสังเกตที่กระจกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเลยเนาะ เพราะว่าเป็นตัวยืนยันบ่งบอกได้เลยนะคะ ว่ากระจกทุกบานเนี่ยของแท้จากโรงงานไม่แตกไม่มีเปลี่ยนมาเนาะ มาพร้อมกับมือเปิดประตูด้านนอกที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ เท่านั้นยังไม่พอเจ้าของคนเก่าเขาดูแลรถเป็นอย่างดีเลยนะ ของเขาติดเบ้ารองมือเปิดด้วยเห็นไหม จะไม่ให้แบบรอยเล็บหรือว่ากุญแจกระแทกกับสีของตัวรถนั่นเอง และสังเกตที่ปุ่มสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับทำการล็อกแล้วก็ปลดล็อกผ่านกุญแจ Smart Keyless โดยที่เราไม่ต้องกดที่กุญแจเลยนะ เราสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยเนาะ นี่เห็นไหมดูภาพรวมนั้นค่ะ ตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นสีดำนะคะ สีเดิมไม่มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดนะคะ ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงาน มีการจดทะเบียนลงเล่มให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ารถตัวนี้สีดำออกมาจากศูนย์เลยเนาะนี่และจะบอกว่านุ่นชอบในส่วนของไฟท้ายโฉมนี้มากเลยเนาะของเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้ายที่เป็นหลอด LED นะคะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้ คือจะบอกว่าเวลาตอนกลางคืนมองเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เวลาที่จะทำการเบรกนั่นเองของเขามีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยครบเลยนะคะ ในชุดโคมไฟเดียวกันเนาะนี่มีสปอยเลอร์ด้านท้ายด้วยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเบรกเห็นไหมอยู่ในประตูด้านท้าย ติดตั้งตัวไล่ฝ้า ตัวที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีติดตั้งกล้องถอยมาจากโรงงานด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะค่อนข้าง real time เลยเวลาเราถอยหลังนั่นเองเนาะแล้วก็มุมด้านล่างทั้งสองฝั่งก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมด้วยนะคะ อ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกัน คือจะบอกว่าคันนี้เจ้าของคนเก่าเขาดูแลดีมากนะ เพราะว่าของเขาอะติดตัวพรมตัวเนี้ย ไว้ทั้งคันเลยนะคะ ก็ซื้อตัวรถคันนี้เราไม่แกะออกนะ เราให้อันนี้ไปเลย คือจะบอกว่าตัวเนี้ยเซตนี้คือแพงมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า แล้วก็ตัว Nissan Note เองอ่ะเป็นรถ 5 ประตูที่มี body ในการเก็บของคือกว้างมากนะคะ ถ้าหากตัวนี้พื้นที่เก็บของไม่พอ เราสามารถพับตัวเบาะห้องผู้โดยสาร พับเอนไปด้านหน้าเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระด้านท้ายได้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวนุ่นจะพับให้ดูหนึ่งข้าง นี่เห็นไหม นี่เราสามารถพับไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของได้มากกว่าเดิมเลยเนาะอ่ะเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์สำรองกันว่าคันนี้จะมีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับด้านล่าง นี่ตัวนี้ก็จะมีทั้งยางอะไหล่สำรองนะคะ เครื่องมือแม่แรงเป็นอุปกรณ์ที่มีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ฉุกเฉินเช่นเดียวกัน โครงสร้างด้านล่างไม่ต้องห่วงรถปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้นะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ และที่สำคัญคือเป็นรถใหม่สภาพป้ายแดงด้วยนะคะ เราไม่นำรถจมน้ำน้ำท่วมมาขายคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้เราเดินดูรอบตัวรถแล้วเรามาเจาะลึกเรื่องโครงสร้างกันเนาะน็อตฝากระโปรงด้านท้ายอันนี้คือสีเดิมเลยนะคะ คือเดิมแบบเดิมจริงๆนะไม่มีรอยถลอกแม้แต่นิดเดียวเลย โครงสร้างเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ อันนี้คือแบบโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ เราการันตีและเรารับประกันเลยเนาะหากลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจพบเจอว่าตัวรถนะคะ มีการชนถึงโครงสร้างอันนี้คือเรารับซื้อคืนเลยเนาะ อันนี้เราไปดูในส่วนของออปชันภายในตัวรถคันนี้ดีกว่าว่าสำหรับตัวท็อปของ Nissan Note เนี่ยมีออปชันอะไรเด่นๆบ้างเนาะ ว้าว นี่เดี๋ยวจะบอกว่าตัวรถคันนี้เนี่ยของเขาอ่ะคุมโทนสีดำทั้งหมดแต่ว่าจะเป็นการตัดด้วยสีแดงแบบนี้เลยเนาะที่มือเปิดประตูด้านในอ่ะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้แข็งแรงมากเนาะแล้วก็จะเป็นตัวล็อกกระจกระบบ central lock นะคะ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ อ่ะนี่มาดูที่ปุ่มเยอะๆที่ขวามือข้างพวงมาลัยก่อนเลยนะ ตัวนี้จะเป็นระบบเตือนนะคะ เวลาเราจะใกล้ใกล้ด้านหน้านะ มันเป็นเหมือนแบบระบบเตือนการแจ้งเตือนการชนนั่นเองเนาะที่พับหูกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ปรับกระจกมองข้าง ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น auto start นะคะ ก็เวลาเราอยู่สี่แยกไฟแดง ถ้าเรากดปุ่มโหมดตัวนี้ทำงานเครื่องยนต์จะดับ แล้วก็ให้เราแตะคันเร่งหนึ่งที ตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์จะกลับมาใช้งานได้เป็นปกติ ถัดมาด้านล่างจะมีในส่วนของโหมดการลื่นไถลด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้คือดีมากเลยอะระดับไฟตัดหมอกของเขาก็มีให้ปรับด้วยนะ ระดับความสูง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสัญญาณเตือนให้เราอยู่ในเลนที่เราขับนั่นเองเนาะ อ่ะตัวนี้จะได้เป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ เพียงแค่เป็นกุญแจภายในรัศมีของเขานะคะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยเนาะ ปุ่มจะอยู่ข้างนี้นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่แบบออปชันของเขานะ จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไปดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันดีกว่าเนาะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 81,542 กิโล อันนี้เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของคอนโซลตรงกลางกันดีกว่าเนาะ คอนโซลกลางนะคะ จะได้เป็นเครื่องเสียงที่เป็นจอสัมผัสทัชสกรีน ตัวนี้ก็เป็นของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ใช้งานได้เป็นปกติเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นระบบ Air Auto นะคะ หรือว่าเราจะปรับความแรงความเย็นอุณหภูมิ อันนี้คือเราปรับได้ตามใจชอบเลย ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็ตัวนี้คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยที่หัวเกียร์เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีปุ่มกดอยู่ข้างๆแบบนี้นั่นเองเดี๋ยวนุ่นจะเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะคะ แล้วก็นี่ลูกค้าดูที่ด้านบนนะคะ ของเขาอะจอจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นมุมด้านบนหลังคานะคะ ที่ครอบคลุมรอบตัวรถเลย แล้วก็จะเป็นกล้องมองหลังนั่นเองที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่ามีครบเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มมาก สำหรับตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ในเจ้าของคนเก่าเขาได้มีการเปลี่ยนเบาะมานะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากับพรมด้านล่างของตัวรถ แล้วก็คอนโซลที่แผงประตูนั่นเอง ไว้ง่ายเลยตัวรถคันนี้คือคุมโทนทั้งหมดเลยนะดำแดง คือดีอ่ะเบาะหนังสีดำแดงดูแลรักษาง่ายมากนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันดีกว่าเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ไม่ต้องห่วงเลยนะ ยิ่งรถปีใหม่แบบนี้นะ สบายใจอะ่ะ เพราะว่าได้รถดีอ่ะ มีคุณภาพด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากคุณลูกค้า ปึ๊บจ้ะมาสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ Eco Car เช่นเดียวกันนะคะ ขนาด 1,200 ซีซีเนาะตัวเครื่องยนต์เดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีตัดต่อเครื่องยนต์ สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรแผ่นเพจที่เบ้าโช้คนะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงสภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่เลยน็อตแก้มด้านขวานะสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีเบียดด้านแก้มน็อตฝากระโปรงสีดำสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับเลยนะคะนี่แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงานสติกเกอร์มอกนะคะ องค์ประกอบทุกอย่างอยู่ครบเลย ฝากระโปรงเดิมแท้ของนิสสันจะมีในส่วนของสัญลักษณ์ของนิสสันเล็กๆอยู่แบบนี้นะคะ คือถ้าไม่สังเกตคือแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ ตัวนี้ก็คือของแท้จากโรงงานเลย มาดูกันต่อในส่วนของน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านซ้ายเนาะน็อตสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับน็อตแก้มฝั่งด้านซ้ายก็สีเดิมเช่นเดียวกันนะสำหรับคันด้านหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลย อันนี้คือเรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยเนาะว่าจะต้องแบบไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและที่สำคัญต้องไม่มีการจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ทางเลือกสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ชอบรถ 5 ประตู เรามีทางเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคัน เป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูนั่นเองนะคะ ก็ได้เป็นแบรนด์นิสสันนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นนิสสัน ALMERA นั่นเองนะคะ รุ่น 1.2 ตัว E คันนี้ได้เป็น E Sportech เลยนะคะ ก็คันนี้ได้เป็นปี 2018 นะคะสำหรับตัวราคาเนาะตั้งขายอยู่ที่ 339,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 5,000 ปลายๆ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ก็ได้เป็นรถเก๋ง 4 ประตู ประหยัดน้ำมันปีใหม่และที่สำคัญไมล์น้อยด้วยนะคะมาเรามาเริ่มดูที่ด้านหน้าก่อนเลยนะสำหรับนิสสัน ALMERA เองนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 2018 กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะทำมาจากวัสดุโครเมียมใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์นิสสันอยู่ตรงกลางนั่นเอง สำหรับหมายเลขทะเบียนนะคะ 7กไก่ทอถุง 5094 กรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะสำหรับชุดโคมไฟหน้าของนิสสันเองนะคะนุ่นบอกเลยว่านิสสันนี่ชุดโคมไฟหน้าใหญ่มากนะคะ ยิ่ง ALMERA คันนี้นะ บอกเลยชุดโคมไฟหน้าใหญ่ไม่บดบังวิสัยทัศน์ คือถ้าไปในที่มืดนะคือสว่างสว่างจ้าเลยเนาะชุดโคมไฟใหญ่โตมาก มีไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอจะมีในส่วนของไฟ Daytime Running Light ที่เป็นหลอด LED ด้วยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่ารุ่น Sportech มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ซึ่งตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ถือว่าเป็นชุดแต่งตรงรุ่นของเขานะคะ ไม่ได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมเลยสำหรับตัวล้อนะคะคันนี้เนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กสีเทาดำนะคะ ตัวนี้ก็ของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ เป็นล้อแม็กสีรูของนิสสันนะ ตัวนี้ได้เป็นขนาดเท่าไหร่กันนะ 15 นิ้วนะคะ มาตรฐานจากโรงงานเลยเนาะ มาพร้อมกับตัวยางดันลอปนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ 44 ปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ดูในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะเห็นไหมซุ้มล้อน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบสภาพเดิมโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวเนาะติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองฝั่งเลยสำหรับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบพับระบบด้วยอัตโนมือ แต่ว่าการปรับกระจกจะเป็นระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กระจกทุกบานนะคะ เป็นของเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่เคยแตกหรือว่าเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับมือเปิดประตูด้านนอกที่เป็นสีโครเมียมเนาะตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากเลยนุ่นให้ดูด้านล่างนะคะนี่เห็นไหมตรงรุ่นนะคะ ตัว Sportech ติดตั้งสเกิร์ตเมื่อกี้ให้ดูด้านหน้านะคะ แล้วก็ดูสเกิร์ตด้านข้างมาพร้อมกับล้อแม็กที่เป็นของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน และด้วยกับสีของตัวรถนะคะ สีบรอนซ์เงิน อันนี้คือสีเดิม ไม่มีการเปลี่ยนสีกับสีเดิมแท้จากโรงงาน และที่สำคัญเชื้อเพลิงที่ใช้ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สเลยเนาะก็เบนซินนะคะ เติมแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 E20 E85 เติมได้หมดเลย ล่าสุดลูกค้านุ่นออกไปนะ ตัว NISAAN ALMERA คันนี้สามารถขับจากเพชรยนต์ไปเชียงใหม่ได้เลยนะคะ บอกเลยว่ารถดีคุณภาพเกรด A ทุกคันเนาะ อ่ะแล้วก็ดูไฟท้ายของเขาสิ ไฟท้ายคือแบบจุดโคมไฟใหญ่มาก มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอย ชุดโคมไฟใหญ่โตมองมาด้านท้ายคือเห็นค่อนข้างเด่นแล้วก็ชัดเจนเลยนะ นี่มีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านท้ายด้วยนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งไฟเบรกดวงที่ 3 มาแล้วด้วยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง 3 จุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ เวลาเราจะถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านท้ายด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชั่นภายในตัวรถคันนี้กันดีกว่าเนาะ นี่สำหรับภายในของเขานะคะ ก็จะคุมโทนสีดำเหมือนกันเลย เหมือนกับนิสสันมาร์ชนิสสันโนตนะคะ แล้วก็คันนี้นิสสัน ALMERA เนาะมือเปิดออกแบบมาในลักษณะเดียวกัน จะมีในส่วนของตัวล็อกกระจก ระบบ central lock นะคะ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยเนาะแล้วก็ตรงที่ขั้นบันไดของเขาเนี่ยมีการติดตั้ง scuff plate ตรงรุ่นของเขาเลย ก็ตัวนี้จะเป็นตัวกันรอยรองเท้าไม่ให้กระแทกกับสีของตัวรถนั่นเอง ว้าว ตัวนี้ดีมาพร้อมกับพวงมาลัยหนังสามก้านด้วยนะคะ มีแอร์แบ็กจำนวน 1 คู่หน้านะคะ โอ้เมื่อกี้นุ่นต้องขออภัยด้วยนะคะ กระจกมองข้างนี่พับปรับด้วยไฟฟ้านะคะ เห็นไหม แล้วก็ปรับกระจกก็ด้วยไฟฟ้าเช่นเดียวกัน โอ้โห ถือว่า ค่อนข้างดีเลยนะ มา เรามาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กัน เลขไมล์ไหน เดี๋ยวเราหาก่อนสำหรับเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 96,265 กิโลเนาะ อันนี้เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ ไม่มีเขี่ยไม่มีกอไมล์มาอย่างแน่นอนเลย มาพร้อมกับเครื่องเสียง CD ฟังวิทยุ FM ได้เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกเนาะ ปรับความแรงความเย็นตามใจชอบเลย แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน เหมือนกันทั้ง 3 แบบเลยนะคะสำหรับตัวเกียร์นั่นเอง แล้วก็ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ซึ่งเป็นเบาะ อันนี้คือเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ก็ตัวเบาะผ้าเองสีดำดูแลง่าย แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะ อ่ะเราไปสุดท้ายนะคะ เราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันดีกว่า มาดูพร้อมๆกันเลย โอ้ NISAAN ALMERA คือจะบอกว่ามันเป็นรถที่แบบรถเก๋ง4ประตูที่มี body ภายในค่อนข้างกว้างเลยเนาะอ่ะดูแต่คานด้านหน้าเลยนะคานด้านหน้าเดิมๆตรงๆองค์ประกอบเดิม ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์ตแต้มสีที่มาจากโรงงานองค์ประกอบเดิมอยู่ครบ แผ่นเพจที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์สามารถตรวจสอบเช็คเข้าศูนย์ได้เลยนะคะน็อตแก้มด้านขวาไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย แล้วก็น็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็สีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกัน สติกเกอร์มอกสภาพยังดียังสมบูรณ์นะคะ สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานทั้งหมดก็อยู่ครบเช่นเดียวกันเนาะฝากระโปรงเดิมแท้ที่มาจากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์นิสสันอยู่แบบนี้นั่นเองนะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงาน และน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็สีเดิมน็อตแก้มเดิมทั้งหมด อันนี้คือเราการันตีเรื่องโครงสร้างทุกคันเลยนะคะ ว่าเพชรยนต์เนี่ยคัดรถแต่ละคันเข้ามานะคะ โครงสร้างเดิม ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลยเนาะแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนิสสันทั้ง 3 คัน 3 รุ่น 3 สไตล์นะคะ ก็สนใจคันไหนแคปหมายเลขทะเบียนนะคะ มาติดต่อข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันแรกนิสสันมาร์ชนะคะ คันที่ 2 เป็นนิสสัน NOTE และคันสุดท้ายที่นุ่นนำมาเสนอก็จะเป็น NISAAN ALMERA นั่นเอง ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อย และที่สำคัญราคาถูกประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ก็สนใจคันไหนนะคะ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะเพชรยนต์ของเราเปิดทำการทุกวัน ก็เป็นไงบ้างทั้ง3คันเนาะดูจบแล้วนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดและก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะนุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ